ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยนะครับและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร
ครับ
ครับ
อาหารในวันนี้ถ้าชาวใต้ต้องชอบแน่นอน
ครับ
โอ้โห
แต่ถึงแม้ท่านจะไม่ใช่ชาวใต้ก็ทำไว้เถอะเพราะมันเก็บไว้กินได้
ครับ
นั่น
แล้วกินได้นานกินได้อร่อยจริงๆ
ผม
ครับผม
ครับ
คนใต้เนี่ยเรียกน้ำพริกว่าน้ำชุบนะฮะ
อ๋อ
ครับ
คนใต้ไม่เรียกว่าน้ำพริกแต่เรียกว่าน้ำชุบ
ครับ
น้ำชุบ
น้ำชุบน้ำชุบ
ผมก็ไม่ทราบว่าไปชุบอะไรนะฮะแต่ว่าความหมายก็คือว่าเอาอะไรใส่ลงไปก็คือชุบไอ้สิ่ง
นะ
ใช่ครับ
นั้นขึ้นมา
จิ้มกิน
น้ำชุบ
นะครับ
จิ้มกิน
น้ำชุบ
แต่วันนี้จะเป็นน้ำชุบแห้ง
อ๋อ
นะฮะน้ำชุบปกติมันจะต้องเปียกต้องใส่มะนาวใช่ไหม
ครับ
ใช่
แต่อันนี้จะเป็นน้ำชุบแห้ง
ไม่ใส่
ครับ
นะครับ
มะนาว
วันนี้คือการทำเมนูน้ำชุบแห้งสตอเผา จะอร่อยขนาดไหนอย่างไรทำให้เท่งดู
อ๋อ
อร่อยอร่อยไหม
ไอ้เท่ง
พันนีกับเจียงหยิดหวานุ่งนิ่ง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 มันร้อยมากแล้วพี่ล่วง
เออ
เห็นไหม
เออเออ
นี่ผมสั่งมาเลยสั่งมาจากปักใต้เลย
ครับ
อันนี้มาจากตอนใต้ของฝรั่งเศสเลยนะเห็นไหมฮะ
โอ้ย
ครับ
เอาละฮะขอเชิญท่านผู้ชมพบกับเจ้าของร้านครัวทะเลค
ครับ
ุณยุพาวงศิริทำน้ำชุบแห้งสตอเผาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับ
ตรงเองตรงเองสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณมากนะครับที่กรุณากับรายการของเรา
ครับ
ครับผม
นะฮะตอนอื่นร้านครัวทะเลนี้อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ถนนร่มเกล้าค่ะ
ถนนร่มเกล้า
ต้มข้าว
ค่ะ
ถนนร่มเกล้านี่มันไกลมากยาวมากเลยนะฮะอยู่ตรงไหน
เอาตรงไหนซะ
อยู่ระหว่างซอย3กับซอย5
อ๋อ
ไปถนนร่มเกล้าและอยู่ระหว่างซอย3กับซอย5
ค่ะ
ครับ
คือพอถึงซอย3ปุ๊บมองทางซ้ายมือ
ซ้ายซ้ายค่ะชิดซ้าย
แล้วก็จะเห็นร้านเลย
ค่ะ
ชื่อร้านครัวทะเล
ครับ
ครับ
วันนี้จะมาสอนทำน้ำชุบแห้งสตอเผา
ค่ะ
อันนี้เป็นของจังหวัดอะไรครับ
นครศรีธรรมราชค่ะ
ของนครศรีธรรมราชคุณพี่เป็นคนนครศรีธรรมราช
นครค่ะ
ใกล้กับเขานิดเดียว
เขาเป็นคน
ค่ะ
ของเขาเป็น
อยู่ไหนครับ
เขาอยู่นครสวรรค์
ไอ้ยา
เขาอยู่นครสวรรค์ใกล้กันนิดเดียว
โอ้คุณพี่ใจเย็นนะครับแบบใจร้อนด้วยเวลาใครแซวเรื่องอ๋อนคร
นะ คนใต้คนใต้ไม่ได้คนใต้ไม่ได้ไม่ลอกใจเย็นคุณพี่ใจเย็นสบายมาก มีลูกกี่คนแล้วครับ
4 คนค่ะ
4 คนมีคนไหนสืบทอดบ้างไหมครับ
มีค่ะแต่
โอ้
ตอนนี้ยกร้านให้คนเล็กเพราะว่าเพิ่งแต่งงาน
อ๋อ
อ๋อ
พอแต่งงานยกให้คนเล็ก3
ดี
คนโตที่แต่งงานไปช่างมัน
คนโตบอก
นะ
โหแม่ผมอุตส่าห์ตั้งใจอะ
โอ้โหอะไรกันเนี่ย
มี4 สาวค่ะ
มีสี่สาวอันนี้เราก็ยั่วยุให้เขาแตกแยกกันนะ
อ๋อ
ครับ
ความจริงเขาไม่แตกแยกกันหรอกนะฮะเอาละฮะเราจะไปชมพร้อมๆกันเลยท่านผู้ชมครับน้ำชุบแห้งสตอเผาร้านครัวทะเลครับ
ค่ะ
นี่คือที่ร้านนะท่านผู้ชมครับและนี่เครื่องทั้งหมดที่จะต้องทำกันในวันนี้นะครับนี่คุณพี่ทำมืองั้นระวังแขนหลุดออกไปเลยนะฮะ
อัน ค่ะ ค่ะอันนี้
เราเริ่มต้น
สตอค่ะสตอเลือกเป็นสตอข้าวนะคะไม่ต้องเอาแก่มากถ้าแก่มากมันจะขม
ครับ
แล้วก็
ท่านผู้ชมจำไว้เลยนะสตอเอามาเผาเนี่ยอย่าแก่มาก
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะขม
ค่ะ
เอาสตอข้าวเดี๋ยวสตออย่างอื่นเอามาเผาเลยมันไม่ได้เนื้อ
ค่ะ
โอเคครับ
อันนี้เป็นปลาทูค่ะให้เลือกปลาทูตัวแบนๆนะคะผิวมันางๆมันสังเกตว่าอย่าเอาเขียวอย่าเอาเขียวจัด
ครับ
คือเอาเหลือบเหลือบ
เอาเหลือบ
ถ้าเขียวจัดเนื้อมันจะแข็งอะค่ะ
แล้วก็เอามาย่าง
เอามาย่างค่ะย่างปลาทูให้สุก
ย่างไปย่างมากลับไปกลับมานะครับ
พักไว้ ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
เป็นเมนูง่ายๆค่ะ
ครับผมเป็นเมนูง่ายๆทำกินอร่อยทำได้เลยนะฮะนี่พอเราย่างปลาทูออกมาได้สุกเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ ก็แกะเอาแต่เนื้อ
หนังไม่เอา
หนังไม่เอาค่ะ
ครับเอาแต่เนื้อเอาเนื้อออกมา
เอาเนื้อค่ะหนัง ก้างอะไรเราไม่เอานะคะ
ไม่เอาโอ้ถ้าหนังไม่เอาแล้วก้างยังเอาพี่ก็เกินไปแล้วนะฮะ <laughs> เรานี่เราตำน้ำพริกครับเราก็ใส่
ใส่พริกสองอย่างค่ะพริกสวนกับพริกจินดาค่ะ
คือ สองอย่างนะครับ
อ๋อ
ค่ะแต่ที่ใส่กระเทียมเจียวเนี่ยเพื่อจะให้ได้เนื้อค่ะ
กระเทียมเฉยๆครับไม่ใช่
ไม่
ไอ้
กระเทียมเจียว
เจียว
กระเทียมจีน
กระเทียมจีน
กับจีน
กระเทียมจีนค่ะ
จะได้เนื้อ
ได้เนื้อ
ครับ
แต่ว่าพริกขี้หนูไอ้ดอกเล็กอะค่ะพริกขี้หนูสวนอะคือจะได้ดับกลิ่นคาวพวกกะปิพวกปลาอะไรอย่างนี้
ครับผม
อ่า
ตำพอหยาบๆแล้วใส่เนื้อปลาลงไป
ตำพอหยาบๆค่ะ
ใส่เนื้อปลาลงไปแล้วตามด้วย
ตามด้วยกะปิค่ะ
กะปิอย่างดี
ค่ะกะปิละน่องค่ะ
กะปิระนอง
ค่ะ
เราก็ตำไปท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าเราตำพอหยาบๆแล้วก็เติมด้วย
ค่ะ ค่ะถ้ามันแห้งเราก็เติมน้ำสต๊อกน้ำซุป
น้ำสต๊อก
ค่ะ
ไก่ก็ได้สต๊อกหมูก็ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้เติมน้ำสต๊อกไปกันมันแห้ง
ค่ะ
ถ้ามันแห้งมากนะฮะ
ค่ะค่ะ
เราก็เติมลงไป
ค่ะ
แล้วก็ตำลงไปเรื่อยๆ
ตำเรื่อยๆค่ะพริกจินดาจริงๆอ่ะรสชาติจะไม่เผ็ดนะคะคุณต๋อยแต่ว่าจะทำให้ดูมีสีน่ารับประทานนะคะ
ครับ ใช่เท่านั้นเองแต่นี้ปรุงรสด้วย
ค่ะ พวกน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ
น้ำตาลนิดเดียวเองเพราะ
ตัดความเค็มค่ะ
ใช่เพราะเราใส่กะปิลงไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ตามต่อไปเรื่อย
ค่ะพอให้โขลกให้เข้าที่กันก็รับประทานได้เลยค่ะ
ๆครับ นี่เราโขลกเข้าที่กันไปเรื่อยๆท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็จะเป็นการทำพูดง่ายๆว่าเสร็จสิ้นแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็จะได้น้ำชุบแห้งสตอเผาร้านครัวทะเลครับ
ไม่ยาก
ไม่ยาก
มันไม่ใช่ไม่ยากอย่างเดียวมันง่าย
ง่ายๆ แต่มันเก็บได้นาน
ครับ
แล้วก็ว่าน้ำชุบทำไมคนภาคอื่นจะเรียกน้ำพริก
ครับ
มีหลายร้อยชนิดน้ำพริกในเมืองไทย แต่น้ำชุบแห้งเนี่ยคือไม่มีมะนาวอย่างที่คุณต๋อยเกริ่นตอนต้นนะคะ แล้วก็พกพาเนี่ยสะดวกทางใต้จะเป็นพื้นที่ทะเลเยอะ ทีนี้ชาวเลบางทีออกเรือไปแล้วไม่มีมะนาวค่ะ
อ๋อ
สาเหตุไม่มีมะนาว น้ำชุบก็คือการที่เอาผักไปจิ้มหรือชุบขึ้นมาทานก็เลยเรียกน้ำชุบค่ะ
เรียกน้ำชุบนะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ไม่ใส่มะนาวก็เลยกลายเป็นน้ำชุบแห้งค่ะ
ไม่ใช่มะนาว
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ครับ
รสชาติก็ไม่มีอะไรมาคือเผ็ดเค็มแต่ว่าเรามาตัดน้ำตาลนิดนึงก็จะไม่เค็มเท่าใด
เชื่อผมหรือยังครับว่ามาจากฝรั่งเศสแท้ๆเพราะว่าตอนแรกพูดภาษาหนึ่งนะฮะ
สบายกว่าเยอะเลย
พูดไปสักพักหนึ่งเป็นอีกภาษาหนึ่งเลยนะฮะ
พูดคล่องสบายเลยคราวนี้
วันนี้ผมมาเรียนท่านผู้ชมทราบก่อนเลยว่าที่เอามาเมนูนี้มาบอกมาสอนอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะบอกตั้งแต่ตอนต้นคือสตอข้าวเนี่ย
ค่ะ
ขออนุญาต
มันเป็นสตอข้าวซึ่งท่านเวลาเลือกมาทำเมนูนี้กรุณาเลือกอย่าแก่จัด
อย่าแก่เจ็ด
แต่ถ้าสตอท่านจะไปกินแกงเหลืองแกงไตปลาเลือกสตอข้าวเลือกแก่ๆไปเลยใช่ไหมฮะมันถึงจะอร่อยเพราะว่ามันเหม็นเขียวดี
เลือก ใหญ่ๆ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะเอามาเผา ให้กรุณาเลือกสตอข้าวอย่างที่ยังไม่แก่จัด
ค่ะ
มาเผามันจะได้รสชาติที่ดีกว่า
ค่ะ
นะครับนั่นข้อที่หนึ่งที่เราจะพูดกันวันนี้ ผักแกล้มนอกจากสตอเผาแล้วยังมี
ค่ะอันนี้คือใบมันปูค่ะ
ใบมันปู
มันๆนะคะ
มันฝาดๆฮะ
มันขวาด
ครับแต่มะม่วงหิมพานต์การันตีฮะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวแน่นอน
เปรี้ยวแน่นอนฮะ
อันนี้บัวบก
ใบบัวบกฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวฮะ
อะไรฮะ
มะม่วงหิมพานต์ค่ะ
ตกลงก็จะให้กินแต่ผักไม่กิน
ใช่ใช่ใช่เขาจะอย่างเงี้ย
มีอันนึงผมสงสัย วิธีเลือกปลาทูที่ข้างเขียวเขียว
ค่ะคือเวลาเราไปซื้อแม่บ้านอะไรไปซื้ออย่างเงี้ยค่ะก็ข้างเนี้ยมันจะเขียวน้อยอะค่ะ เลือกตัวใสๆขาวๆอะค่ะ
เหลือบ
เหลือบๆขาวๆ
ยังวับแวบวับแวบอยู่ยังมีเหลือบลุ้งอยู่ มันสดถ้ามันยังเหลือบลุ้งอยู่มันสดแล้วถ้าปลาทูตัวมันแบนเนี่ยมันยังไม่บวมแสดงว่าปลาทูมันสดแต่ถ้ามันเริ่มตัวบวมแล้วตัวอ้วนๆแล้วแสดงว่ามันไม่สดนะฮะไอ้ดูตาดูเหงือกนะปกติละดูกันไปนะครับ ส่วนการกรรมวิธีในการทำที่พูดแล้วมันเป็นน้ำพริกแห้งเรียนท่านผู้ชมทราบว่าเพราะมันไม่ได้ใส่มะนาวแต่เวลาถ้าเกิดว่าขึ้นบกมาแล้วไม่ได้อยู่ในทะเลถ้าท่านทำน้ำพริกแห้งแบบนี้เก็บไว้ในตู้เย็นเก็บไว้เองเลยก็ได้ ถ้าจะกินยังบีบมะนาวได้ด้วยซ้ำไป
อีกอย่างค่ะเสริมนิดนึงถ้าเป็นแมงดานะคะ จะ
ถ้าเป็นแมงดาไม่ดีเกาะผู้หญิงกิน
หมายถึงน้ำพริก
อ๋อน้ำพริกเหรอน้ำพริกยังไงครับ
ค่ะวิธีการเหมือนกันเพียงแต่เราจะย่างแมงดาหรือต้มแมงดาตัวหนึ่งที่มีกลิ่นแล้วก็ใส่เครื่องปรุงพวกนี้ใส่แมงดาก็กลายเป็นน้ำพริกแมงดา
คือแทน
ปลาทู
ปลาทู
ค่ะ
อย่างผมไม่กิน
ใส่ปลาทูนิดหน่อย
อย่างผมไม่กินปลาทูเนี่ยผมก็ไปทำน้ำพริกแมงดาแทน
ครับผม
แล้วผมก็จะมีเด็กอยู่ใน เครือเยอะแยะ
คนละอัน
คนละอันเลยคนละอันคนละอันนะฮะ
ลองได้ไหม
ได้เลยเชิญเลยครับลองกับข้าวฮะอันนี้มันเป็นปลาทูผมขอบาย
คุณไตรภพออกไปก่อนเลยครับ
ขอบายฮะอันนี้ขอบายนะฮะเพราะว่าผมไม่รับประทานปลาทูนะครับ ถ้าปลาทรีปลาโฟปลาไฟผมกินนะปลาทูไม่กินครับ
มันก็เป็น
เล่นคนเดียวครับเพราะว่าตอนนี้ไม่กินนะปลาทูไม่กินปลา3 4 5 6กินครับ
อาจารย์
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติ
มีกะปิมีปลามีพริก
เค็ม
เงียบกริบ
เค็ม
เค็มนำแล้วก็หอมปลาสำหรับผมรับได้2รสที่ชัดเจนที่สุด ข้อดีก็คือว่าสามารถจะโรยข้าวรับประทานได้ไม่จำเป็นต้องจิ้มก็ได้นะไม่ต้องทำชุบก็ได้ราดข้าวได้เลย
ต้องกินสตอด้วย
เดี๋ยวผมห้าสตอก่อน
ราดข้าวนี่กินได้เลย
อันนี้ท่านผู้ชม
แม่สตอ
มันเป็นเมนู
เวลาจะแกะสตอเผาเนี่ยง่ายๆเลยพี่
ทิ้งไว้ที่บ้านอ่ะ
เวลาจะแกะสตอเผาปิ้นออกมา
ท่านก็ทานไอการแกะสตอเผาใครก็แกะเป็นไม่ต้องไปฟัง ฟังตรงนี้
ไม่ได้
เราเก็บไว้ที่บ้านอย่าไปฟังเชื่อผม เราเนี่ยนะ ฟังเขาเถอะฟังเขา
คือพี่อ๋อแกะสตอไม่เป็นมันฉีก
ไม่ใช่ครับบีบก็พอบีบเลย
สตอเผาเนี่ยปิ้นได้เลย
เอาแล้วไม่ต้องเอาไอ้เปลือกนี่ออกเหรอ
ครับบีบ โง่ โง่โง่จัดเลย โง่ชัดนะโง่ชัดนะ เพราะฉะนั้นเมนูนี้เป็นเมนูที่อร่อยเป็นอีกเมนูหนึ่งซึ่งท่านทำไว้ในกรณีที่กลับไปบ้านหุงแต่ข้าว
อร่อย น่ะ
หุงข้าวสวยอย่างเดียวกินได้เลย
อะไรเงี้ย ช่วงหนีเมียไปเที่ยวเนี่ยเมนูเนี้ยเหมาะ
แล้วถ้ากรณีในกรณีนี้ถ้าท่านมีไข่เป็ดอยู่ที่บ้าน
โอ้โห
ท่านทำไข่ดาวเอาไข่ดาวแต่ต้องใช้ไข่เป็ดนะ
อร่อย
ไข่ดาวนี่เตือนไว้ก่อนเลยอย่าใช้ไข่ไก่ทำนะ
ครับ
นั่นมันฝรั่งมังค่า
ใช่ใช่ใช่
นะฮะไอเช้าขึ้นมากินเบรคฟาสต์นะฮะแต่เราเป็นคนไทยเราต้องกินไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ครับ
นะไข่ดาวไข่เป็ดกินกับ
แต่เป็นคนไทย
เมนูนี้พี่ไข่เป็ดพี่
ก้างลงนะลูก
ครับ
ไข่ดาว
ค่ะ
ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
ได้เลย
ขอเมื่อกี้สตอเผาอันนี้ขอกินสตอสด
สตอสดขอกินสตอสดอ้ำนะครับอ้ำพัชราภาได้ไป
ครับ
ไม่
อยู่ในปากแล้วนะครับ อันนี้ก็เรียนท่านผู้ชมทราบว่าเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งซึ่งจะพลาดไม่ได้วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่ยุพาซึ่งยกร้านให้กับลูกคนเล็กไปแล้วและลูก3คนตอน
อร่อยอร่อยอร่อย
ที่โตกว่ากำลังจะฟ้องร้องอยู่นะครับ
ว้า
ร้านครัวทะเลอยู่ที่
ถนนร่มเกล้าค่ะ
ถนนร่มเกล้า
ซอย 5
ระหว่างซอย
ซอย3กับซอย5ค่ะ
ซึ่งเป็นของลูกสาวคนเล็กไปแล้วแล้วลูกอีก3 คนจะฟ้องไม่ฟ้องไม่ฟ้องอ่ะ
อย่าย้ำอย่าย้ำอย่าย้ำ อย่าย้ำ
โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย เอาของดีๆแจกเครื่องนึ่งไฟฟ้าราคาเครื่องหนึ่งนี่
วันนี้เรามีของดีมาให้คุณผู้ชม
1,000
1,890 บาทครับ
ครับแจกทั้งหมด
10 ชุด
10 ชุด
รวมมูลค่าทั้งสิ้น
18,900 บาท
18,900 บาท
ฟรีมะพร้าวแก้วครับ อันนี้คือใบเตยนะครับใบเตยอาสยาม
นี่เราเก็บไม่ได้ขนาดไหน
นานไหมเป็นเดือนครับ
สามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนใช่ไหม
เป็นเดือน
ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันเก็บได้เป็นเดือน ต้องไปทดสอบ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีมากกว่า
ครับ
ครับ
ครับผม
Hello YouTube
สวัสดีครับ YouTube
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
ไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
Subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
ตามมา
สับตะไคร้เหรอ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน